สวัสดีครับ สุระศักดิ์โฮม อสังหาเชียงราย คลิปนี้พามาดูบ้าน หนองปึ๋ง ซอย 2 นะครับ บ้านชั้นเดียว 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ 40.7 ตารางวา มีพื้นที่หน้าบ้าน นะฮะรั้วสแตนเลสอย่างดีนะครับ จอดรถได้ ในโรงจอดรถ 1 คันนะครับ มีมุ้งลวดนะฮะ นี่เป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถง ซ้ายมือก็จะเป็น ห้องนอนหนึ่ง นะฮะ มีมุ้งลวด เหล็กดัดกันขโมยนะครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม ห้องนอนหนึ่งก็ อีกด้านก็ขวามือของห้องโถงก็จะเป็น ห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีฝักบัว ให้นะฮะ ถัดห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องนอน 2นะครับ ห้องนอน 2นี่มี ประตูเข้าห้องน้ำอีกด้านหนึ่งนะฮะ สามารถเข้าห้องน้ำได้ ครับ จากห้องนอน2มาก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวหรือจะเป็นห้องทานข้าวก็ได้นะฮะ มีปลั๊กสำหรับตู้เย็นเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ มีต่อเติมเป็นครัวด้านหลังนะครับ มีอ่างล้างจาน มีเคาน์เตอร์ นะฮะ จะมีห้องสำหรับ เก็บของ ในห้องครัวส่วนด้านหลังนะฮะต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็มีที่วาง เครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะฮะเราเตรียมท่อเตรียม ระบบระบายน้ำไว้ให้อย่างดีนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อ 0621624598 นะครับ สุระศักดิ์โฮมอสังหาเชียงราย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ